เพราะว่าก็จะทำให้รู้ว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเขาเสียเงินไปกับส่วนตรงนี้ที่ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่เขาอาจจะได้คิดได้ในอนาคตนะครับว่าเอออะไรที่เขาลดได้ก็จะลด การใช้จ่ายนั้นลงไปจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับการลดรายจ่าย วงเล็บสี่ก็คือรายจ่าย ในการชำระหนี้สินนะครับณวันนี้ต้องยอมรับว่า เกือบทุกครัวเรือนในประเทศไทยเนี่ยมีหนี้สินนะครับทั้งในและนอกระบบเพราะฉะนั้น หนี้สินที่เขาต้องจ่ายเนี่ยปีปีหนึ่งสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นรายเดือนเดือนเท่านั้นเท่านี้ก็คิดง่ายคูณไปเลยสิบสองคูณมาเป็นหนี้สินที่ต้องจ่ายเนี่ยเท่าไหร่ตรงนี้ก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ครัวเรือนหรือชุมชนหรือท้องถิ่นเอาสามารถไปใช้ประโยชน์ได้ในการพัฒนานะครับในการแก้ไข ในวงเล็บห้าก็ให้รวมรายจ่ายทั้งหมดนะครับก็คือวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่เนี่ยรวมกันเลยนะครับก็จะรู้ว่าครัวเรือนเนี่ยทั้งปีนี่มีรายจ่ายประมาณกี่บาทนะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้แหละ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่อครัวเรือนเองถ้าได้พิจารณาว่าอะไรที่จำเป็นไม่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องรายจ่ายเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลอีกตัวหนึ่งนะครับที่คนจัดเก็บก็พยายามแลกเปลี่ยนพูดคุยแบบสบายๆนะครับเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ที่ดีที่สุดที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่ไม่ถึงกับจริงจังมากนักนะครับตามที่ครัวเรือนเขาเต็มใจจะบอกกันแล้วกันนะครับ ในข้อ ยี่สิบสามจุดสี่ หนี้นอกระบบ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาสังคมอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ให้เห็นอยู่เสมอๆเรื่องหนี้นอกระบบ ข้อมูลจปฐต้องการทราบว่ามีไหมในครัวเรือนนี้ที่คนเป็นหนี้นอกระบบมีสักกี่คน นะครับ ก็ใส่เพียงว่ามีกี่คนเท่านั้น ไม่ต้องระบุจำนวนเงินนะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องการทราบเรื่องเงินว่าเป็นหนี้เท่าไหร่นะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ ครัวเรือนมีการเก็บออมเงิน ในรอบปีที่ผ่านมาครัวเรือนนี้มีการเก็บออมเงินหรือไม่นะครับข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับทุกคนก็ตอบได้ แต่การเก็บออมเงินนี้ไม่ใช่เฉพาะเป็นตัวเงินอย่างเดียวนะครับบางครัวเรือนเขาอาจจะซื้อพันธบัตรซื้อทองคำซื้อบ้านซื้อที่ดินก็ถือว่าเป็นการเก็บออมเงินชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ถือว่าขีดถูกในวงกลมถือว่าผ่านเกณฑ์แต่ถ้าครัวเรือนนี้ไม่มีการเก็บออมเงินเลยนะครับก็คือเรื่องเนื่องจากไม่มีรายได้รายได้ไม่เพียงพออย่างนี้ก็ต้องขีดถูกในสี่เหลี่ยมถือว่าตกเกณฑ์ในเรื่องการ เก็บออมเงินนะครับ ก็มาถึงหมวดที่ห้านะครับหมวดสุดท้ายปลูกฝังค่านิยมไทยเริ่มที่ข้อ ยี่สิบห้า นะครับคนในครัวเรือนไม่ดื่มสุรา ทุกคนในครัวเรือนนี้ไม่ดื่มสุรา ยกเว้นการดื่มเป็นครั้งเป็นคราวในงานเทศกาลงานประเพณีหรืองานเลี้ยงทางสังคมเฉลี่ยไม่เกินเดือนละหนึ่งครั้ง
ผมมีข้อสงสัยในข้อที่ยี่สิบห้าครับ เรื่องการยกเว้นการดื่มสุราเป็นครั้งคราวไม่ถึงไอ้ไรครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดุลพินิจของคนจัดเก็บนะครับต้องต้องอสอบถามข้อมูลให้ดีนะครับว่าเขาดื่ม เป็นอาจินไหมนะครับหรือว่าดื่มแค่สังคมแค่นั้นเพราะที่ผ่านมาจากประสบการณ์เนี่ย คนที่ เวลาเขาดื่มเขามักไม่ยอมรับความจริงว่าเขาดื่มหรือเขาติดนะครับซึ่งตัวชี้วัด ในจปฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย จะถามว่าไม่ดื่มสุราไปเลยแต่มีข้อยกเว้นสักนิดหนึ่งว่าดื่มเพื่อสังคมเนี่ยโอเครับได้นะครับก็ถือให้ผ่านเกณฑ์แต่ถ้าเขาดื่มเป็นประจำ จะติดไม่ติดไม่รู้แหละดื่มอยู่ตลอดอย่างนี้ถือว่าตกเกณฑ์ก็ต้องขีดถูกในสี่เหลี่ยมแล้วก็ระบุจำนวนคนไปว่ามีกี่คนสำหรับครัวเรือนนี้ที่ดื่มสุรานะครับ ครับโทษของการดื่มสุราเนี่ยนะครับอยากให้คนจัดเก็บได้อธิบายให้ครัวเรือนต่างๆได้ทราบนะครับว่า โทษของสุราเนี่ยมันมีผลมาก ทั้งตนเองทั้งสังคมนะครับ จะเห็นว่าอุบัติเหตุที่เกิดณวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยเกิดจากสาเหตุจากการดื่มสุราเป็นส่วนมากพอดื่มสุราแล้วเนี่ย สติสัมปชัญญะต่างๆมันก็จะไม่สมบูรณ์ นะครับปัญหาทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวในในชุมชนต่างๆ ฆ่ากันตายมากมายก็เพราะเหตุสุราเพราะฉะนั้นการที่จะส่งเสริมให้ครัวเรือนได้งดการดื่มสุรานะครับหรือเลิกเลยก็ยิ่งดีก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยนอกจากเก็บข้อมูลได้ถูกต้องแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้การแก้ไขปัญหาได้ได้บรรลุผลด้วยเพราะถ้าเรารู้ว่าครัวเรือนไหนที่เขาดื่มสุราเป็นประจำ หรือว่าชุมชนไหนมีคนดื่มสุรามากการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็จะทำได้ถูกจุด ข้อ ยี่สิบหก ทุกคนในครัวเรือนไม่สูบบุหรี่ ก็หมายถึง บุหรี่นะครับที่สูบทั่วไปยาสูบยาเส้นหรือยามวน ก็ต้องถามครัวเรือนว่า มีคนสูบบุหรี่หรือไม่ในครัวเรือนนี้นะครับถ้าไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวก็ถือว่าผ่านเกณฑ์แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งสูบเพียงคนเดียวก็ถือว่าตกเกณฑ์นะครับข้อนี้ก็ต้องขีดถูกในสี่เหลี่ยม ซึ่งโทษของการสูบบุหรี่เนี่ยคนจัดเก็บก็ต้องอธิบายให้คนในครัวเรือนได้ทราบว่ามันมีโทษมากเหลือเกินบุหรี่เนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งสารพัดมะเร็งนะฮะหลายๆอย่างด้วยกัน ทั้งตัวเองและคนรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องอธิบายให้เขาทราบในแบบสอบถามก็ได้มีบอกไว้แล้วนะครับว่ามีโทษอะไรบ้างท่านที่จัดเก็บก็สามารถไปอ่านหรือว่าไปขยายความให้คนจัดเก็บให้ครัวเรือนได้ฟังได้เข้าใจได้นะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะครับในรอบปีที่ผ่านมาคนอายุตั้งแต่ หก ปีขึ้นไปได้ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือไม่ เช่นการทำบุญตักบาตรการร่วมพิธีกรรมทางศาสนาการทำสมาธิการสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมหรือการทำละหมาดและการเข้าโบสถ์คริสต์เป็นต้นนะครับซึ่งถ้าทุกคนเขาได้ปฏิบัติตามนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งในครัวเรือนไม่เคยปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาไม่เคยเข้าวัดไม่เคยทำบุญเลยทั้งชีวิตนะครับ ซึ่ง ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยถือว่าตกเกณฑ์ต้องขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะฮะ ข้อ ยี่สิบแปด คนสูงอายุได้รับการดูแลจากคนในครัวเรือนชุมชนหรือภาครัฐ ในข้อ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ มีคนสูงอายุหรือไม่ก็คือคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีเต็มขึ้นไปข้อนี้เราก็ไม่ต้องถามให้ดูจากตารางสมาชิกนะครับที่เราได้กรอกไว้แล้ว ซึ่งเราก็จะรู้ว่ามีกี่คนอย่างตัวอย่างในหน้างองูนะครับก็จะรู้ว่ามีหนึ่งคนก็คือคุณวีระซึ่งในข้อ ยี่สิบแปดจุดสอง คนสูงอายุทุกคนได้รับการดูแลเอาใจใส่ในชีวิตความเป็นอยู่ด้านอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและได้รับการดูแลเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยการดูแลในด้านสภาพจิตใจจากคนในครัวเรือนหรือหมู่บ้านชุมชนรวมทั้งได้รับสวัสดิการชุมชนหรือเบี้ยยังชีพจากภาครัฐหรือไม่ วิธีการถามข้อนี้นะครับก็ถามได้เลยว่าคุณวีระเนี่ยได้รับการดูแลจากคนในครัวเรือนชุมชนหรือภาครัฐหรือไม่นะฮะแค่นี้ก็จะรู้เลยว่า ผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับถ้าได้รับการดูแลก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ถ้าไม่ได้รับการดูแลก็ถือว่าตกเกณฑ์นะครับ ข้อ ยี่สิบเก้า คนพิการได้รับการดูแลจากคนในครัวเรือนชุมชนหรือภาครัฐนะครับ ข้อ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ครัวเรือนนี้มีคนพิการหรือไม่ก็คือพิการทางร่างกายหรือพิการทางสมองจนช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับ ก็ดูว่ามีไหมถ้าไม่มีก็ข้ามไปข้อ สามสิบ ได้ทันทีแต่ถ้ามีนะครับก็ถามในข้อ ยี่สิบเก้าจุดสอง ต่อ ข้อ ยี่สิบเก้าจุดสอง ก็ถามว่าคนพิการดังกล่าวเนี่ยได้รับการดูแลเอาใจใส่ในชีวิตความเป็นอยู่ ด้านอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและได้รับการดูแลเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย เอาใจใส่ด้านสภาพจิตใจจากคนในครัวเรือนหมู่บ้านชุมชนรวมทั้งได้รับสวัสดิการชุมชนหรือเบี้ยยังชีพจากภาครัฐหรือไม่ก็คือคำถามคล้ายๆข้อคนสูงอายุนะครับแต่ว่าเป็นคนพิการ ก็มาถึงข้อ สามสิบ นะครับข้อสุดท้าย ก็ถามว่าในรอบปีที่ผ่านมาคนในครัวเรือนมีส่วนร่วมทำกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของชุมชนหรือท้องถิ่นหรือไม่ ซึ่งการมีส่วนร่วมเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นไปร่วมประชุมนะครับแล้วก็ไปบริจาคเงินบริจาควัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเมื่อเวลาชุมชนมีการประชุมมีการทำกิจกรรมในชุมชนเนี่ย คนของครัวเรือนนี้ได้ไปมีส่วนร่วมหรือไม่ ถ้ามีส่วนร่วมแม้คนเดียวนะครับไปคนเดียวเนี่ยก็ถือว่าผ่านเกณฑ์แต่ถ้าไม่มีใครไปร่วมเลยแม้แต่คนเดียวก็ถือว่าตกเกณฑ์ซึ่งเรื่องการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยนะครับนับวันก็จะมีคนที่ไปร่วมน้อยลงน้อยลงถือว่าเป็นปัญหาของหมู่บ้านในชนบทณวันนี้ด้วยนะครับก็อยากให้ผู้จัดเก็บข้อมูลได้เชิญชวนครัวเรือนต่างๆด้วยนะครับว่า เมื่อมีกิจกรรมของหมู่บ้านของชุมชนเนี่ยอยากให้ทุกคนออกไปร่วมด้วยนะครับจะได้เกิดความสามัคคีกลมเกลียวนะครับเราต้องพึ่งพากัน อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับชุมชนเราจะได้เข้มแข็ง คราวนี้ก็มาถึงในหน้า ยี่สิบสอง นะครับก็ให้คนจัดเก็บข้อมูลเนี่ย นะฮะได้บอกให้หัวหน้าครัวเรือนหรือคนให้ข้อมูลได้เซ็นชื่อในตรงนี้ด้วยนะครับในช่องปีจัดเก็บว่าคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยคือใคร แล้วมาสัมภาษณ์ในวันไหนนะครับแล้วช่องถัดมาก็เป็นผู้จัดเก็บเองต้องเซ็นชื่อนะครับแล้วระบุชื่อด้วยตัวบรรจงด้วยนะครับว่าชื่ออะไรนะครับอย่ามีแต่ลายเซ็นนะครับต้องมีตัวตัวบรรจงด้วยว่าเป็นใครแล้วก็ระบุวันด้วยวันที่มาสัมภาษณ์วันไหนเวลาเข้ามาติดตามมาสอบถามมาสุ่มตรวจดูก็จะได้รู้ว่าครัวเรือนนี้เก็บจริงเก็บเมื่อวันที่นั้นนะครับแล้วคนให้ข้อมูลคือใครนะครับเพราะว่าถ้าข้อมูลมีการยกเมฆเนี่ยเวลาไปสุ่มตรวจเนี่ยก็จะรู้ว่า เก็บจริงหรือไม่ถือเล่มนี้ไปถามหัวหน้าครัวเรือนแค่นั้นแหละรู้เลยว่ามาเก็บจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้น คนจัดเก็บเนี่ยก็ต้องไปเก็บจริงๆนะครับหลังจากนั้นผู้จัดเก็บก็พลิกมาหน้า ยี่สิบสาม นะครับเพื่อสรุปผลว่า ครัวเรือนนี้เขามีคุณภาพชีวิตแต่ละข้อเป็นอย่างไร ผ่านเกณฑ์หรือว่าตกเกณฑ์หรือไม่มีข้อมูลนะครับถ้าผ่านเกณฑ์เราก็ขีดถูก ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์เราก็ขีดกากบาทแต่ถ้าไม่มีข้อมูลเราก็ขีดแดดลงไปนะครับซึ่งแต่ละข้อเนี่ยเราก็ดูว่า เขาขีดถูกในวงกลมหรือสี่เหลี่ยม คนจัดเก็บต้องเปิดตั้งแต่ข้อแรกในหน้าสองนะครับจนถึงข้อสามสิบว่าเขาขีดถูกในวงกลมหรือสี่เหลี่ยมนะครับอย่างตัวอย่างนี้ที่ผมทำไว้เนี่ยอย่างข้อหนึ่งเนี่ยตัวชี้วัดที่หนึ่งเขาขีดถูกในวงกลม เพราะฉะนั้น ในสรุปหน้ายี่สิบสามนั้นก็เราก็ขีดถูกไป แต่ถ้าเขาขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมก็แสดงว่า ในหน้ายี่สิบสามที่เราสรุปนั้นก็ต้องเป็นกากบาท แต่ถ้าข้อนั้นไม่มีข้อมูลเราก็ขีดแดดในตัวชี้วัดที่ว่านี้นะครับ ก็ทำตั้งแต่ข้อหนึ่งยันครบข้อสามสิบก็จะรู้ว่าครัวเรือนนี้เขาผ่านเกณฑ์กี่ข้อโดยนับเครื่องหมายถูก เขาตกเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์กี่ข้อโดยนับเครื่องหมายกากบาทแล้วก็ไม่มีข้อมูลกี่ข้อโดยนับเครื่องหมายแดดแต่ทั้งสามอย่างเนี่ยรวมกันแล้วเครื่องหมายถูกเครื่องหมายกากบาทและเครื่องหมายแดดเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ยต้องไม่เกินสามสิบตัวชี้วัดนะครับต้องมีเท่ากับสามสิบตัวชี้วัดห้ามเกินและห้ามขาดนะครับ ก็จะเป็นการสรุปที่ถูกต้อง เมื่อกรอกข้อมูลนะครับที่เป็นสรุปคุณภาพชีวิตของครัวเรือนเสร็จแล้วนะครับก็ทำการลอกลงในหน้าถัดไปนะฮะในหน้าถัดไปก็เป็นปีที่จัดเก็บนั่นแหละ สมมุติว่าเราจัดเก็บปีห้าห้าเนี่ยเราก็นำผลที่เรา สรุปเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นขีดถูกกากบาทหรือขีดแดดเนี่ยเราก็มาลอกลงในหน้าถัดไปลงในหน้าปีห้าห้านะครับ เมื่อลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ชื่อหัวหน้าครัวเรือนนามสกุลบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดให้เรียบร้อยหลังจากนั้นคนผู้ให้ข้อมูลก็ลงชื่อตรงนี้นะครับทั้งลายเซ็นทั้งตัวบรรจงแล้วก็วันที่ผู้จัดเก็บข้อมูลก็เหมือนกันก็ลงชื่อตรงนี้ วันที่ที่จัดเก็บด้วยวันที่ที่ทำการสรุปด้วย หลังจากนั้นเมื่อเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ฉีกนะครับฉีกหน้านี้ เป็นแผ่นสรุปของปีห้าห้านี้นะครับ ให้แก่ครัวเรือนนั้นไปเลยนะครับแล้วก็พูดคุยกับคนในครัวเรือนทุกคนนะครับว่า เขาตกเกณฑ์เรื่องอะไรบ้างผ่านเกณฑ์เรื่องอะไรบ้างตัวที่ตกเกณฑ์เนี่ยทุกคนต้องช่วยกันนะนะครับจะได้ทำให้คุณภาพชีวิตของครัวเรือนดีขึ้นแต่เรื่องไหนที่เกินขีดความสามารถของครัวเรือนก็เป็นหน้าที่ของชุมชนของท้องถิ่นของอำเภอของจังหวัดของส่วนราชการต่างๆจะเข้ามาดูแลภายหลัง นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เก็บได้เนี่ยครัวเรือนต้องรับทราบนะครับว่าเขาตกเกณฑ์เรื่องอะไรและเขาจะได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลจปฐอย่างจริงจัง
หลังจากนั้นจึงนำแบบสอบถามข้อมูลจปฐที่จัดเก็บทั้งหมด ส่งให้หัวหน้าผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐของหมู่บ้าน เพื่อตรวจสอบและตรวจทานข้อมูลแต่ละเล่มอีกครั้งหนึ่ง โดยเซ็นชื่อกำกับในหน้า ยี่สิบสอง ในช่องปีที่จัดเก็บ หลังจากนั้นจึงรวบรวมส่งให้พัฒนากร อบต.หรือเทศบาลตำบล เพื่อทำการบันทึกและประมวลผลข้อมูลทั้งหมดของตำบล เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ข้อมูลที่ดีนั้นมีหลายอย่าง ทุกคนเอ่ยอ้างคือความถูกต้อง ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์สอดคล้องพ่อแม่พี่น้องต้องให้ความสำคัญ ต้องให้ข้อมูลตามความเป็นจริง ข้อมูลทุกสิ่งจะช่วยสร้างสรรค์ ให้เห็นปัญหา สารพันที่จะช่วยกันวางแผนแก้ไข คนบันทึกข้อมูลก็สำคัญทุกภาคส่วนช่วยกัน นั้นช่วยได้ ทั้งคนจัดเก็บและท้องถิ่นน้อยใหญ่ มารวมทำให้ข้อมูลของเราดี ทั้งคนจัดเก็บและท้องถิ่นน้อยใหญ่ มาร่วมทำให้ ข้อมูลของเราดี